ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถสุดแปลกทุกครั้ง ที่เธอร้องไห้เส้นบะหมี่จะไหลออกมา จากนั้นเธอก็นำบะหมี่เหล่านั้นไปขาย และทำเงินได้มากมายจนกลายเป็นงานประจำของเธอ เธอแค่ร้องไห้แล้วเส้นบะหมี่ก็จะไหลออกมา แต่สิ่งที่แปลกก็คือมันยังอร่อยจนคนติดใจในรสชาติ แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น เพราะเธอทำเงินได้หลายแสนจนชีวิตดีขึ้น เธอมีความสุขมากน้ำตาก็เลยไม่ไหลอีก เธอเริ่มพยายามหาสารพัดวิธีเพื่อทำให้ตัวเองร้องไห้อีกครั้ง เธอลองทุกวิธีเพื่อเรียกน้ำตาให้บะหมี่ไหลออกมาอีกครั้ง ทั้งเปิดหนังเศร้าจนจำบทพูดได้และเอาเท้าถีบกำแพงจนเขียว แต่ก็ไม่มีน้ำตาสักหยด หรือแม้แต่ทำของมีค่าที่แม่ให้มาพังกับมือ แต่ผลลัพธ์คือเธอไม่ร้องไห้ สุดท้ายเธอถึงขั้นทำใจแข็งทิ้งสุนัขแสนน่ารักไว้กลางป่าแล้วเดินจากไปโดยไม่กลับมาหามันอีก ในที่สุดวิธีนี้ก็ได้ผลทำให้เธอร้องไห้ตลอดทางกลับบ้าน หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเธอเปิดร้านอาหาร และเธอเป็นแม่ครัวของร้านอาหารแห่งนี้ เธอดูรูปถ่ายของเจ้าหมา แต่เธอก็ยังไม่รู้สึกอยากร้องไห้ แต่พอเธอเห็นรูปของแม่เท่านั้นน้ำตาก็ไหลออกมาทันที